ครับลูกค้าเอาสาย มาให้อัดนะครับเราดูแล้ว อาการ ระเบิดอย่างนี้สายเบอร์ สิบสองนะครับรูใน หกขุน อาการแตกอย่างนี้นี่คือทนแรงดันไม่ไหว ผมไม่แน่ใจว่าที่เขาอัดให้ลูกค้ามาเนี่ย ร้านเดิมเนี่ย เขาอัดตามตัวอย่างหรือว่าลูกค้าต้องการจะเซฟผมไม่แน่ใจนะ เราต้องถามลูกค้าว่า สายที่ใช้อยู่ที่มันแตกเนี่ย ใช้ การใช้งานนี่แรงดันสูงไหม ถ้าแรงเขาบอกแรงดันสูงเราต้องแนะนำว่าให้เป็น สายลวดสี่ชั้น ถึงจะรับแรงดันได้ถ้า อัดสายสองชั้นไปอีก มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เราต้องอธิบายลูกค้าฟังว่า ต้องใช้สายสี่ชั้นนะถ้าเขาไม่ใช้เราก็ต้องอัดตามตัวอย่างครับขอให้เราได้อธิบายให้ลูกค้าฟัง ถ้าลูกค้าเขาพอใจที่จะเปลี่ยนเป็นสี่ชั้น เราก็อัดให้ลูกค้าแต่ถ้าเกิดลูกค้าเขาต้องการจะทำแบบตามตัวอย่าง เราก็ต้องทำตามตัวอย่างครับขอ ให้ได้อธิบายครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับผมลุงหมูไฮดรอลิกร้านอัดสายไฮดรอลิกร้านเล็กๆใน YouTube สวัสดีครับ